ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องห่อข้าวใหญ่ วันนี้จะพาพ่อแม่ครับ FC ทุกท่านนะครับ พามาเข้าป่าเป็น EP ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวไปติดตามไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์กับ FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับ มีหนองน้ำ มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวจะพากันไปเลยครับผม พาไปลุยลุยลุย มีแต่หอย หอยกาบน้อย หอยจุบ ทีนี้หอยจุบ หอยจุบเยอะ หอยจุบเยอะ ร้อนๆ นี่มันเล่นน้ำดีนะ มา มาครับ มาเล่นน้ำเด้อ นี่ครับ วันนี้มีผู้ช่วยมานะครับ นี่มาหาอาหารในน้ำ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าว มีทั้งหอย มีทั้งปู มีทั้งปลา นี่ครับ เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ นาแล้ง นาแล้งนะครับ มาหาอยู่หากิน หาหูหาหอย หาผักหามี
ไปดีอะ เรา
นี่ครับ เป็นบรรยากาศ คืออยู่ครับ เป็นนี่ EP ที่ 2 ครับ นี่มาหาอยู่หากินครับเจ้านี่ มื้อนี้มีผู้ช่วยครับ ป๋ามาซอยหาครับ นี่ ป๋าลุยเอง ป๋าลุยเอง ป๋าบอก เดี๋ยวลุยเอง เสียงว่า ไงป๋า น้ำเย็นไหม
โอ้ เย็นชื่นใจเลย
เย็นชื่นใจ น้ำใสสะอาดดีครับเนี่ย เบิ่งครับ น้ำมันใสดีครับ น้ำใสดีครับ เนี่ยเป็นงุ้มเมื่อกี้นี่ ได้มาส่ำนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวลองลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ ว่าอีได้ส่ำไหนเนาะ ไปครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ติดตามตอนต่อไปว่าจะได้หรือบ่ได้ครับ มา ไปครับผม ไปดูแล้วก็กดเลย สักนาทีหนึ่งเนาะ มา มาครับ มาเลย หอย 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 จักนาทีหนึ่ง มา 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 มาครับ มาหานำกันเด้อ นี่ โอ้ นี่ มากับป๋าสองคนครับ นี่ ได้ไหมป๋า
ได้ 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 โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย ดูดินั่น โอ้โห หอยจิบ หอยจิบ หอยจิบ
นะครับ หานำกันนะ
พอได้ผัดสักจาน พอได้กับข้าวกับแกล้ม
ลุย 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 ลุยครับ
หาอยู่หากินเนาะ
สิคือบ่คือก็จังใดก็เบิ่งกันไป
อาหารธรรมชาติ ตัว
นี่ครับ มา มีแต่ตัวส่ำนี้เลยครับ ตัวนี้ก็ นี่ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วครับเนี่ย มีแต่ตัวส่ำนี้ก็ แต่ว่ามันเต็มอยู่เด้ มันเต็มอยู่ครับ ไป เบิ่งไปนำกันไปเรื่อยๆครับ อีกหน่อยได้ขึ้นแล้ว บ่ไหว
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยทำเมนู
ป๋าบอกว่าจะโชว์ฝีมือวันนี้ ป๋าว่าป๋าโชว์ฝีมือ
ไม่ให้ตากล้องนะโชว์นะ <laughs> ให้ตากล้องนะจัดการนะ
โอ้ มาเด้อ มาเล่นน้ำนำกัน
แต่อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะ เย็นเลย
แต่ไคอยู่ อากาศบ่ฮ้อนปานใด อากาศบ่ร้อน อากาศบ่ร้อน
โอ้ พอได้อยู่ได้กิน
เอาผ้ากูด้วยไหม <laughs> เอาเป็นไหม
ไม่มี
ก็เยอะอยู่นะ มา มาครับ เล่นน้ำ แก้ฮ้อน เล่นน้ำ เล่นน้ำ แก้ฮ้อน แก้ฮ้อน บรรยากาศดีครับ น้ำใสดีครับ บ่คัน ปลาตัวใหญ่สองตัวนะ ฟ้าวขึ้นครับ ปลาหิวข้าวแล้ว ปลาหิวข้าวแล้ว ตัวนี้ยังเยอะเยอะ ปลามึง หาบ่ทั่วแต่ว่า หาบ่เห็น นี่ครับ สดๆร้อนๆครับ นี่ในบ่อในปลาแล้วนี่ นี่ครับ เมนูมื้อแลง เมนูมื้อแลงเด้อ มากินนำกันครับ FC ทุกท่าน นี่ เต็ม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  นี่ครับ มีงัวป่าพร้อมนี่ เสร็จมื้อแลงงัวป่า งัวป่าครับ งัวป่า
ได้ก้อยซะหน่อย
ได้ก้อยอีกแล้วมื้อนี้ นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหาอยู่หากินเนาะ ตามบ้านตามนาเฮา นี่ก็ดีประมาณนี้แหละเนาะ น้ำใส กว้างใหญ่ดีหลาย หาอยู่หากิน อันนี้ก็ไม้สาว ไม้สาวมันไว้แหย่ไข่มดแดง นี่ไม้สาวแหย่ไว้แหย่ไข่มดแดง